พัฒนาวัตถุดิบอาหารสัตว์ขึ้นมานะครับอาจจะพัฒนาไปสู่การพัฒนาเป็นอาหารของ สัตว์กับข้อเดี่ยวพวกหมูสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทำให้ต้นทุนถูกลงเท่าไหร่นะครับหรือกิโลกรัมละสิบสามบาท ตัววัตถุดิบทดแทนนี้นะครับเป็นวัตถุประสงค์แบบคร่าวๆนะครับก็ วัตถุประสงค์ที่
คุณธรรมจริยธรรมที่สามารถพึ่งพาตนเองและ ต่อไปก็เป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการครับของเราก็มีการดำเนินงานทั้งหมดใน หก จังหวัดนะครับครอบคลุมในภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยนะครับ เอางานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยต่างๆ มา การทำเกษตรเนี่ย เป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งจะทำให้ลดต้นทุนของ เกษตรกร นั่นก็คือกำไรที่เกษตรกรจะได้รับนะครับ แล้วเราก็ ก็ต้องอาศัยความร่วมมือของอาจารย์
เข้ามาจนถึงตรงกลางนะครับนะครับ เดี๋ยวจะมี น้อง
นะครับ หลังจากนั้นเราก็มีความร่วมมือกับทางมทรล้านนาน่านนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผักตบชวาเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นโดยการที่นำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะ พยายามให้ได้โปรตีนเพื่อไปใช้ทดแทนอาหารสัตว์ได้ไม่ต่ำกว่า
นะครับ มาพัฒนา
หนึ่งตันแล้วก็ร้อยกิโล ตอนนี้เราก็มีการพัฒนาเป็นขนาด ครัวเรือนนะประมาณสิบกิโลนะเพื่อให้ ให้กับหลายพื้นที่ที่เรา ไปประสานงานกับกับทางเกษตรกรให้นำไปหมักหมักเองได้ครับ ขอบคุณครับแต่ว่าอาจจะมีวัตถุดิบบางส่วนนะครับที่
ต้องขึ้นอยู่กับอ่าเขาเรียกว่าตลาดในในในพื้นที่ด้วยครับผม
เราเริ่มจากการที่เราพัฒนาเป็นปุ๋ยอินทรีย์มาก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นเราคิดว่ามันน่าจะพัฒนาต่อเป็นอาหารสัตว์ได้นะครับ เราก็เลยนำมาเราก็เลยมาทดสอบในส่วนของเชื้อในท่อทางเดินอาหารของสัตว์ ซึ่งปรากฏว่าในเชื้อที่ ใช้ได้มากกว่านี้ทั้งนี้ก็ปัญหาก็เกิดจากในส่วนของของในส่วนของการที่มันมีเยื่อใยเยอะนะครับ แล้วก็โปรตีนที่ไม่มากนักนะครับจุลินทรีย์ที่มีในพื้นถิ่นนะครับเขาเรียกว่าจุลินทรีย์จากพื้นดินสู่พื้น
ความร่วมมือที่ น่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรเยอะมากครับ ก็คือเรา สามารถที่จะมาให้ผักตบชวาเนี่ยมาแทนวัตถุดิบที่มีราคาแพงได้ระดับหนึ่งแล้วครับ ก็ตอนนี้มีการต่อยอดเพื่อที่จะใช้ให้ได้ปริมาณที่มากกว่านี้ นอกจากผักตบชวาเราก็จะมาดูที่ว่า น่านเนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้าง อย่างเช่นที่อาจารย์บอกว่ามี ซังข้าวโพดเยอะนะครับ เราก็จะเอาวัตถุดิบพวกนี้มาพัฒนาเพื่อจะเป็นวัตถุดิบที่มาทดแทนอาหารสัตว์ ให้ได้ครับกับทุกๆอย่างเพราะว่ามันการที่จะทำให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ ของประเทศก็คือการทำเศรษฐกิจหมุนเวียนเอาสิ่งที่ไม่ใช้แล้วมาใช้ประโยชน์ตอบแทนให้ได้เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดครับ มือถือรบกวนหลบหน่อยครับ